ทุกคนคะมาวันนี้ฉันจะ นี่ค่ะฮอร์โมนนมสดกับไข่แหละที่ฉันทำไว้มาสามวันสี่วันที่แล้วนะคะ จริงๆมันลดได้ตั้งแต่ วันรุ่งขึ้นแหละแต่ว่าฉันเพิ่งลดไปก็เลย วันนี้เราจะมาผสมแล้วก็ลดอันนี้ให้น้ำไปเรียบร้อยเลยนะคะ น้ำเรียบร้อยแล้วทีนี้แต่ตรงเนี้ยเราก็ควรจะลด หลังจากให้น้ำแล้ว
ใส่ฮอร์โมน
นะ นะคุณเพิ่มฮอร์โมนนะเขา เนี่ยก็ใส่ปริมาณประมาณฝาหนึ่งหรือสองฝาไป ตีว่าสองฝา อ่ะหนูเปิดน้ำให้เจ้เลยเหรอ ได้อุ่นอะไรไว้ไหม ทำไมอ่ะ โอ้ยอะไรเมื่อกี้ โอ้ <laughs> มีโชคมีลาภ เห็นมึงเห็นมึงเป็นเสาอะไรสักอย่างแล้วแหละ
ขามันรีบ
นี่มาดูหนูนี่มาส่องดูเวลาผสมน้ำ มันก็จะนัวๆข้นๆอย่างงี้ ใส่ให้เต็มเลยพอหนูปิด ปิดโอเค นี่ค่ะเวลาลดเราก็ลดไปนะฮะนี่เลย ลดไปค่ะโชค ลดไปเข้าไปเลย อันนี้ไม่มีเคมีเลยเด้อ ผักที่ปลูกไว้กินทั้งหมดเนี่ย ไม่มีสารเคมีเลย มีแต่อินทรีย์วัตถุ <laughs> มีแต่อินทรีย์ทั้งนั้น เดี๋ยวดอกมันก็จะ ดอกมันก็จะเหนียวขั้วมันจะเหนียวค่ะ ขั้วมันจะเหนียวมันก็จะติดลูกดี ดอกบางทีถ้ามันไม่มีโปรตีนหรือใบมันเยอะที่ฉันต้องตัดใบออกเพราะว่ามันจะได้ไม่แย่งอาหาร เวลาต้นมะเขือมันแตกดอกใช่ไหม ถ้าใบมันเยอะจัดมันจะไม่ค่อยเป็นลูก เพราะระวังพอมันแตกดอกปุ๊บเนี่ยเราต้องตัดใบออกเพื่อที่อาหารจะได้มาเลี้ยงดอก แล้วมันก็จะได้เป็นหน่วย รู้ใช่ไหมฮะหน่วยอ่ะ <laughs> มันจะได้เป็นหน่วยเป็นลูก แล้วมันจะทำให้พอมันอาหารมันสมบูรณ์มันจะทำให้ช่อดอกแข็งแรง มันก็จะติด แบบนี้ ถ่ายไปหนูปอก เอาเหลือที่จะนอนแล้ว ฝั่งนู้น กั้นรั่วแหละเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรไปดูเลย ไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่ว่ามันคลื่นมันไม่เสมอพอหนูปิด
จะเริ่มทำแปลงผักอีกแล้วนะคะฝั่งนี้
ค่ะ ก็เอาหินมาวาง ไม่วางเดี๋ยวตรงนี้มันเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีมันไม่สามารถมีดินแต่ฝั่งนั้นมันมีดินใช่ไหม ฝั่งนี้มันเป็นปูนเราก็เลยต้องยก หินมาสามก้อนเพื่อที่จะได้ใส่ดินให้เยอะหน่อย แต่เราจะปลูกผักประเภทที่ก็คือประเภทเดียวกับมะเขือพวกผักกาดพวก อะไรที่ไม่ใช่ผักที่ต้องการดินมากหรือรากเยอะจน ดินไม่พอค่ะเราจะปลูกแค่ ผักที่มันอายุสั้น มา เดี๋ยวค่อยดูก็จะปลูกพวกผักกาดพวกอะไรนี่นะคะไปกินประดับด้วยสวยด้วย สวยด้วยได้กินด้วย อ่ะก็ต่อ สองแกลลอนก็ครบละ เห็นไหมลูก ที่แม่บอกว่าอย่าฉีด ดอกเห็นไหม ถ้าช่อมันไม่แข็งแรงดอกมันร่วงหมดเลย เวลารดน้ำให้รดที่โคน พอน้ำมันแรงๆเห็นไหมมันจะร่วงไหม ดอกร่วงแล้วมันทำให้ เสียผลผลิต